สวัสดีค่ะ กิกกี้นะคะ เดี๋ยววันนี้พามาดูราคาทองคำนะจ๊ะ วันนี้วันที่ 10 พฤษภานะคะวันนี้พามาดูที่ time frame weekly เลย time frame ใหญ่มาก <laughs> กรอบของ weekly นั้นคือ 1875.53 resistance นะ แล้วก็ support คือ 1676.69 นะคะ ซึ่งกว้างมากเลยทีเดียวนะคะ ประมาณ 19,000 จุดเนาะ แล้วก็เราจะเห็นว่าแท่งราคานั้นขึ้นมาชิดชายแดนข้างบนนะ แต่เราเห็นเล็กๆอย่างเงี้ยคือเหลืออีกหลายพันจุดนะคะกว่าจะถึงนะ เพราะฉะนั้นมันอาจจะไม่ได้ไปเร็วๆนะ แต่ว่าเราเห็นสัญญาณกดดันมันเริ่มมาแล้ว แต่ว่าการ overbought oversold ของมันนั้นยังไม่ balance กันนั่นเองนะคะ ความเป็นไปได้ของ time frame weekly ว่าจะขึ้นไปถึงข้างบนได้หรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราต้องไปเช็ค time frame ย่อยเนาะ อันนี้ให้เห็นภาพใหญ่ของมันจริงๆ เพราะว่ามันกำลังพยายามปีนรั้วสีแดงขึ้นมา คือมันกำลังจะขึ้นไป test อยู่ แต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่ในเร็ววันประมาณนั้นนะจ๊ะ มาดูที่ Daily นะ ที่ Time Frame Daily นะคะ หลังจากเมื่อวันศุกร์นั้น Non Farm Payroll ดันขึ้นมาแบบ ออกไปแตะขอบฟ้าเยอะกว่าเดิมนะจ๊ะ <laughs> แล้วไปหยุดอยู่แบบว่าครึ่งๆกลางๆเนาะแถว 1743 นะจ๊ะ แล้วก็ over ระดับกลางแล้วนะคะ ที่ Time Frame Daily นั้นหมายความว่าอะไร หมายความว่าจริงๆแล้วมัน over เยอะแล้วล่ะ ถ้าเป็น Time Frame ใหญ่ขนาดนี้แล้วยังจะ over ระดับกลาง แต่ก็ยังไม่ใช่ขั้นสุดนะคะ ถ้าแรงซื้อมันฟื้นมันก็มีโอกาสไปต่อให้สุดขอบข้างบนได้นะคะ ประมาณนั้นนะคะ แต่ว่ามันจะไปถึงหรือเปล่านั้น เดี๋ยวมาเช็คตัวอื่นกันนะ เทรนของเขานะคะ turn เป็นขาขึ้นแล้ว 100%นะคะ แล้วก็ CCI ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงซื้อที่มาเต็มตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วตอนนี้เริ่มพักตัวนะคะ ค่อนข้างแรงอยู่ทีเดียว แล้วก็แรงขายนั้นก็ไม่มี เพราะฉะนั้น Time Frame Daily นั้นเป็นขาขึ้นเต็มตัวแล้ว แล้วก็ฝั่งขาขึ้นยังคงได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะเห็นว่าสัญญาณกดดันเนี่ยมันมาก็จริง แต่ถ้าแรงขายไม่สนับสนุนมันก็ไม่ลงนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นมันจะค้างเติ่งอยู่ด้านบนนั่นเองนะคะ อันนี้คือมุมมองของ Time Frame Daily มาดู Time Frame 4 ชั่วโมง ที่ Time Frame 4 ชั่วโมงนะจ๊ะ ล่าสุดติดเห็นชัดๆเลยคือ resistance ใหม่ล่าสุดที่เขาสร้างขึ้นมาเป็น new high ของเขาคืออยู่ที่ 1843.21 นะคะ แล้วก็สัญญาณ over ก็ over สุดๆแล้ว แล้วก็สัญญาณกดดันก็มาแล้วนะคะ แต่ว่าแรงซื้อเขายังเหลือไหม เดี๋ยวมาเช็คกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้คือเขาติดอยู่ resistance นี้แหละ เทรนเขาเป็นขาขึ้นอยู่นะคะ แล้วก็เทรน CCI ตอนนี้บ่งชี้ว่าแรงซื้อนั้นพักตัวค่อนข้างแรงเลยทีเดียว เพราะว่าเขาทิ่มหัวลงค่อนข้างแรงนะ แต่ว่าแรงขายเขาก็ไม่มีนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนกับว่าขึ้นไม่ไหวหรอกแต่ไม่ลงนะ ประมาณนั้นอาจจะค้างเติ่ง sideway อยู่แถวแถวชิด resistance ที่ 1843.21 ก็เป็นได้นั่นเอง อันนี้คือมุมมองของ time frame 4 ชั่วโมงนะคะ แต่ถามว่าราคามีโอกาสที่จะปีน resistance นี้ขึ้นไปไหม หรือว่ามันจะเหมือนกับย่อตัวลงมาก่อนแล้วขึ้นไปใหม่หรือเปล่าอะไรทำนองนี้นะคะ หลายคนน่าจะอยากรู้ เดี๋ยวเราเช็คสัญญาณอื่นกันนะคะ แต่เราเห็นที่ time frame 4 ชั่วโมงตอนนี้สถานการณ์ของมันตอนนี้คือ ขึ้นก็ไม่ค่อยไหว ลงก็ไม่ได้ <laughs> เป็นลักษณะ sideway อยู่ในกรอบเล็กๆนะคะ เดี๋ยวไปดูกรอบเล็กๆที่เขา sideway กันใน time frame H1 มาดูเลย เทรนเขาเป็นขาขึ้นอยู่แล้วนะ แล้วก็ตอนนี้ที่ time frame H1 คือติดอยู่ในกรอบย่อยนี้นะคะ ระหว่าง resistance ที่ 1839.02 นะคะ กับ support ที่ 1833.36 นะ วิ่งติดอยู่ในนี้มาตั้งแต่ช่วงเมื่อเช้าเนาะ ก็เคลื่อนไหวอยู่ประมาณ 700 กว่าจุดนะ ประมาณนั้นนะคะ แล้วจริงๆมันก็ over แล้ว <laughs> แต่ว่ามันไม่มีแรงลงนะ เพราะว่าแรงขายมันไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าสัญญาณ over กับสัญญาณกดดันนี่ก็มาแล้วอยู่เหมือนกัน ก็ตอนนี้ถ้าเป็น time frame H1 คือแรงซื้อไม่มีแรงขายไม่มีเลยนะคะ เป็นลักษณะของการ sideway นั่นเองนะคะ แล้วกรอบที่ sideway เราก็เห็นอยู่คือกรอบเล็กๆตรงนี้นะจ๊ะ ตอนนี้แคบลงกว่าเดิมนะ 400 กว่าจุด เมื่อช่วงเช้าประมาณ 700 กว่าจุดเนาะ โอเค ขอดู 30 หน่อย 30 เหมือน H1 เลย แรงซื้อไม่มีแรงขายไม่มีนะคะ เป็นขาขึ้นอยู่ 15 เหมือนกันนะคะ เหมือนกันกับ H1 เลยเป็นขาขึ้น ตอนนี้เราจะเห็นว่าทุกๆ time frame แรงขายนั้นไม่มีเลยนะคะ แต่ว่าสัญญาณกดดัน red dot เราก็เห็นมันมาตั้งแต่ time frame weekly แล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นจริงๆแล้ว time frame 4 ชั่วโมงมันมีจุดวัดใจ 2 จุดนะจ๊ะ วันนี้คือระหว่าง resistance ที่ 1833.21 นะคะ ในกรณีที่ราคาขึ้นไป test ได้อีกครั้งหนึ่งแล้วพยายามที่จะปีนขึ้นไปยืนเหนือแนวนี้ มันมีโอกาสไปต่อของราคาได้นะจ๊ะ เพราะว่าตอนนี้เทรนด์มันเป็นขาขึ้น แล้วก็แรงซื้อโดยภาพรวมโดยเฉพาะใน time frame ใหญ่นะคะ แรงซื้อยังมีเยอะอยู่นั่นเองนะจ๊ะ โอเค ถ้าในกรณีที่มันปีนได้มันไปไหนต่อ เดี๋ยวมาดู resistance กัน โอ้ยไปไกลจนแบบว่า ย่อกราฟจนเล็กสุดๆแล้ว เลเวลถัดไปของ resistance ในกรณีที่มัน test 17เอ้ยขอโทษ 1843 ได้อีกรอบหนึ่งแล้วพยายามยืนแท่งได้นะคะ resistance ถัดไปจะอยู่แถวแถว 1853 นะจ๊ะ ถึง 1854 อันนี้คือ resistance แรกถัดจากตัวที่เขาติดอยู่ แล้วก็ถัดไปนะคะอยู่ที่ 1863.09 แล้วก็สุดระยะสวิงวันนี้วัดให้ถึง resistance ใหญ่กรอบแข็งแรงข้างบนจริงๆเลยคือที่ 1875.53 นั่นเอง อันนี้เห็นฝั่งข้างบนแล้วนะ โอเค เดี๋ยวทีนี้มาดูฝั่งข้างล่าง ในเคสที่ตอนนี้แบบเฮ้ยตัวกดดันก็มาอยู่รอแค่แรงขายมาเติมนะคะ พี่ก็พร้อมจะเททำนองนี้หรือเปล่า อันนี้ก็เกิดขึ้นได้อยู่นะ เพราะฉะนั้นจุดวัดใจด้านล่างนะคะ จะเป็นที่ support นี้นะ 1833.36 นะจ๊ะทุกคน ในกรณีที่ราคาหลุดแนวนี้ได้ ราคาก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลึกลงกว่านี้ได้นะคะ แนวแรกที่จะเป็น support ถัดไปถัดจากแนว support ย่อย 1833 ได้ก็คือตรงนี้นะจ๊ะ 1812.71 แถวแถวนี้นะคะ โอเค แต่ว่าอาจจะลงมาเด้งแถวแถวรั้วสีเขียวนี้ก่อนแถว 1824 ก่อนก็เป็นได้นะ โอเค เพราะฉะนั้นก็มาทีละย่อยแล้วกันนะ ในเคสที่เขาหลุด อันนี้คือในเคสที่เขาหลุดมาทีละย่อยนะจ๊ะสองวืบ2,000 โอเค แล้ว support ข้างล่างนะคะ ถัดมาอีกคือตรงที่เป็น resistance เดิมจะ turn มาเป็น support นะ 1797.78 นะคะ แต่สุดระยะสวิงข้างล่างของเขาวันนี้ indicator วัดให้แถวนี้เลย แถว 18 เฮ้ย ขอโทษค่ะ 1782.41 นะคะ โอเค อันนี้คือสุดระยะสวิงด้านล่าง แต่จริงๆ ไอ้ตัว support เก่าที่เป็นกรอบ 4 ชั่วโมงก่อนนี้ก็ยังไม่ปรับนะ ก็คือที่ 1770.25 เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถ้าในเคสที่เขาลงหลุดเนี่ย support เนี้ยก็มองแค่ Daily Low ก่อน แถว 1812 นะคะ แล้วค่อยมองเลเวลถัดมาคือตรง resistance เก่าที่ turn มาเป็น support คือ 1797.78 นะคะ ก็มองว่ามีโอกาสย่อลงมาได้แถวแถวนี้อยู่เหมือนกัน แต่จะมองว่าราคามีโอกาสปรับเทรนหรือว่า กลับเป็นขาลงหรือเปล่านั้น ต้องดูแรงขายอีกทีกับการหลุดเนี่ยลงมาถึงแนวนี้นะจ๊ะ ที่เดิม 1770 ประมาณนี้นะคะ ก็ให้ดูทีละเลเวล เพราะตอนนี้มันเป็นขาขึ้นอยู่ อาจจะยังไม่แบบเปลี่ยนเทรนง่ายๆนะจ๊ะเธอ อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสารประกอบการเทรดด้วยนะคะ แล้วก็ตัวเลขของ bond yield 10 ปีนั้นก็มีบทบาทสำคัญเลยนะจ๊ะ ช่วงนี้ดูเขาดีด้วยเขาวืบขึ้นวืบลงทองก็จะวืบขึ้นวืบลงตามเขานั่นเองนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วจ้า บ๊ายบาย